สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Cereal ใส่ไข่ นะครับ เชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีรถยนต์เนาะ นะ สมชายเนี่ยนะครับก็ซื้อรถยนต์มาคันใหม่ แล้วรู้สึกภาคภูมิใจกับรถป้ายแดงของตัวเองมากนะ ก็ได้จ้างช่างนะแล้วก็เขียนเลข4x4นะครับหรือความหมายบางคนเรียกว่า 4 wheel นะครับติดไว้ที่ข้างรถนะในขณะที่สมชายก็รู้สึกภูมิใจในรถที่ตัวเองซื้อมามากนะแล้วก็จอดไว้หน้าบ้านนะครับผ่านค่ำคืนนั้นผ่านไปนะครับ ตอนเช้านะสมชายก็เดินมาที่รถนะครับมองที่สติกเกอร์ที่ให้ช่างเนี่ยได้เขียนไว้นะครับก็รู้สึกตกใจนะฮะเพราะมันเป็นเลข4x4แล้วก็มีคนมาเขียนต่อว่าเท่ากับ16สมชายก็รู้สึกโมโหมากโอ้โหนี่เป็นรถใหม่แล้วใครมาเขียนสีที่รถเราแล้วก็ขับรถแล้วก็เอาไปให้ช่างเนี่ยลบออก นะก็กลับไปแล้วก็ลบออกสมชายก็ขับกลับมานะทุกวันนะ ทุกวันตอนเช้าสมชายจะพบกับคำว่าเท่ากับ16สมชายก็รู้สึก มันต้องทำยังไงกับมันดีนะรู้สึกเริ่มโมโหนะแล้วก็บอกกับช่างว่า ช่างทำอย่างนี้เลย4x4เท่ากับ16เขียนไปเลย นะช่างก็ทำให้เรียบร้อยนะครับสมชายก็รู้สึกว่า ในเมื่อมันแก้ไขอะไรไม่ได้ก็ทำมันอย่างนี้แหละนะ ปรากฏว่าในเช้าวันต่อมาสมชายก็รู้สึกตกใจและผงะ ฮะ4x4เท่ากับ16แล้วก็มีคำเขียนต่อท้ายว่า ถูกต้องแล้วครับ สมชาย เฮ้ย มันทำอะไรกับรถฉัน หลายครั้งนะครับเวลาเรามีอารมณ์โมโหหรือแบบแหมต้องการที่แบบแกทำอย่างนี้กับฉันใช่ไหมฉันต้องทำตอบแทนแกนะครับก็คิดถึงสำหรับพระธรรมของพระเจ้านะครับใน1เปโตรนะครับบทที่3ข้อที่9นะครับบอกว่าอย่าทำชั่วตอบแทนชั่วหรืออย่าด่าตอบการด่านะครับแต่ตรงกันข้ามจงอวยพรเพราะพระองค์ได้ทรงเรียกให้พวกท่านทำเช่นนั้นเพื่อพวกท่านจะได้รับพระพร นะครับชีวิตของเราทั้งหลายนะครับ อยากหนุนใจนะครับว่าเมื่อมีใครทำอะไรให้เราอารมณ์เสียนะครับจงอย่าตอบสนองเขาด้วยอารมณ์ของเราเพราะว่าไม่เพียงแค่ จะไม่เสริมสร้างแล้วแต่ยิ่งเพิ่มอารมณ์ของการโมโหมากยิ่งขึ้นนะครับสังเกตดูไหมครับว่าสมชายรู้สึกว่าการทำอย่างนี้น่าจะเป็นวิธีทางออกแต่ว่าไม่ใช่นะครับเขากลับได้สิ่งที่ตอบแทนมากกว่านั้น นะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องนะครับที่อยากจะเติบโตขึ้นนะมีชีวิตที่เป็นแบบอย่างแล้วก็มีชีวิตที่ไม่ได้ทำการร้ายตอบแทนการร้ายนะครับขอพระเจ้าเสริมกำลังเรานะครับพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเสริมกำลังทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ